เน้นใช้งานไม่เน้นแพง
ผ่อนสบายสบายไง
ก็ผ่อนสบายๆอ่า
เออนะฮะจะหาผ่อนผ่อนแพงๆไปทำไม
พี่ครับ หารถเอาไว้ส่งของ เอาไว้ส่งคนงาน เอาไว้ใช้งานที่บ้าน
รถ
ไม่เน้นแบบแพงๆ
รถค้าขาย
รถค้าขาย
รถหากิน
รถหากิน
มีตังค์แล้วค่อยไปออกคันใหม่
ไม่เน้นแบรนด์หลัก
เออนะครับเน้นผ่อนสักห้าหกพัน
เออ ห้าหกพัน
นะครับก็คือหลายคนถามเดี๋ยวนี้มาเยอะมากเลยพี่รถผ่อนเนี่ยห้าหกพันมีไหม
มีไหม
มีนะครับ
โอ้โห หนักกว่านั้น
ทำไม
ผ่อนสามพันมีไหมกระบะ
โอ้โหนะครับถามนี่ผมก็ คือ
คำถามนี้ปวดหัวมากเลย
สมองแบบตืดเลยครับอยากจะตัดคอทิ้งมากเลย
เอ
<laughs> กระบะผ่อนสามพัน
อ อ่ะ
มันมีครับ
จ้ะ
แต่ถ้าเอามาแล้วถ้าไม่เอานะมีเรื่องนะ
เออ
<laughs> นะสามพันมีอะไรฟอร์ด
อ่า
ฟอร์ดเรนเจอร์ปีเก่าๆ
เก่าแบบเก่าแบบ
เก่ากึกเลยนะ
สองพันกว่าไม่ถึงสองพันสิบอ่ะ
ใช่มันสามพันก็จริงแต่ว่ามันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเราที่เอามาเนี่ยคือเป็นรถที่สามารถจัดไฟแนนซ์กู้ธนาคารได้
ใช่ ใช่
นะครับพวกนั้นจะจัดไฟแนนซ์ยากนะครับ
จ้า
เราก็ไม่ค่อยเอามา
จ้า
<laughs> อะไรคำอะไร
พอมาจะซื้อสดก็ไม่มีคนเอา
ใช่นะครับไมตี้เจ็ดหมื่นห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นไม่เอาอีก
เออ บอกว่าแพง
แพงอีกไม่มีเงินสดจะเอาเงินผ่อน
เออเออ อยากอีก
ยากอีกโอ้ยนะ
เออ
ลำบาก
เอารถที่จัดไฟแนนซ์ได้ดีกว่า
เออเอาที่มันจัดไฟแนนซ์ได้เนี่ยนะครับผ่อนที่มันห้าหกพันก็ว่ากันไปนะครับใครที่มีกำลังก็สามารถซื้อที่มันแพงกว่านี้ได้นะครับก็เป็นพวกดีแม็กบีโก้อะไรก็ว่ากันไป
อ่า อ่า แต่ใครที่หาได้ถูกกว่านี้ก็ดีใจด้วย
ดีใจด้วยครับของเราก็ราคานี้ครับ
เราไม่ได้บังคับเนาะ
ได้ไหมครับ
แล้วแต่จะเลือกเอาเนาะ
เอาที่คุณชอบคุณโอเคคุณสบายใจ
จ้ะ จ้ะ
ซื้อแล้วมีความสุขซื้อแล้วเอารถไปใช้งานได้
จ้ะ แมน
เราเรา happy
คนใช้ happy คนขายก็
เรา happy
happy
จ้ะดีและสุขที่ชอบทำ
แล้วก็ดีแท็กด้วย
อะไร
happy แล้วก็ดีแท็ก
แฮปโอ้ happy ดีแท็ก <laughs> สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะ หญิงนะจ้า
อะไรนะ
ไม่ไม่คุ้นหูเลยเนาะเขาให้เปลี่ยนไงแบบ
<laughs> อะไรนะ
ให้ดูเป็นหญิงเพราะว่ามีหญิงคนเดียวที่ขายรถ นอกนั้นเป็นผู้ชายหมดเลย
จ้ะยิงนัดอ่ายิงนัดนัดนัด
หญิงนัทกับชายเข้ม
โอ้ย
<laughs>
ราชีหาด
ชายกบชายกบ
ชายกบโอ้โหตายตายเลิกเลิกอ้าวน้องนัทน้องนัทน้องนัทหญิงนัทหญิงนัทโอ้ยเรื่อง
จ้ะ เอาหญิงนัทจ้า
หญิงนัทเรามากับรถรุ่นอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะ Chevrolet Colorado สองจุดห้า แอล ที ปี สิบสาม จ้า
กับราคาขายวันนี้เท่าไหร่ครับ
สามแสนห้าพัน บาท
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาท
และก็วันนี้ครับผมนะสิบสองเดือนแรกไปผ่อนราคา
สิบสอง เดือนแรก สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
หลังจากนั้นนะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
หกพันสองร้อย ไหม
อ่า หกพันสองร้อย บาท
ถูกแล้วเออ
นะครับผมก็อันนี้คือโปรฟรีดาวนะครับ
จ้ะ
หากท่านมีดาวเพิ่มสัก สองสามหมื่นห้าหมื่นก็ค่างวดก็ต่ำลง
ต่ำลงแน่นอน
นะครับอันนี้เป็นตัว แอล ที นะตัวรองท็อปปีสองพันสิบสาม
ตัวรองท็อป
นะครับแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมให้อีก
หนึ่งพัน บาท
มานะครับ
โฉมเก่าคนชอบแน่นอนเพราะว่าเขาจะชอบถามว่า
จ้ะ
พี่มีกระบะผ่อนหน้าหกพันไหมอย่างที่จ่าเข้มบอกตอนแรก
มี ห้าหกพันนะครับอันนี้หกพันสองครับนะ
อ่า อันนี้เราเปลี่ยนให้
ก็ ไฟมันมาน้ำมันเข้าไฟแตกนะ
น้ำมันเข้าอาจจะเป็นเพราะ ไอโดนโดนฝนโดนอะไรมา
นี่นี่ โดนอะไรแตกมาไม่รู้ครับแต่เป็นสีน้ำตาลนะครับเครื่อง
มันแตกข้างใน
สองจุดห้า นะครับกรอบป้ายไทเท
ไทเท
ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรพิเศษมากมายครับ
สภาพก็คือมาแบบนี้เลยเดิมๆเลย
จ้ะนะครับ แล้วก็คันนี้บอกเลยว่าไม่แต่งนะคือไม่มีการโหลดไม่มีการใส่ล้อแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้ไปโมอะไรมากมาย
จ้ะ ไม่ไม่
ไม่โหลดหน้าไม่หลังทุกอย่างสติ๊กสเปคเดิม
เหตุมาเดิมๆเอาไว้ใช้งานโดยเฉพาะแต่อาจจะมีกำลังทรัพย์ไปซื้อคันใหม่แล้วก็เลยเอาคันนี้มาขายให้เรา
แมน ก็รถหลายคันนะบ้านรวย
เออบ้านรวยเออ
<laughs> อ้าว
ล้อแม็กยังเป็นเดิมๆ
จ้าถ้าเปลี่ยนล้อนะครับมีล้อเปลี่ยนอยู่สี่ลายเด้อนะครับมันจะเป็น ที สามสิบเจ็ด
อ่ะ
อาร์ พี เอฟ วัน อาร์ อี สามสิบ
จ้า
แล้วก็ สี่แปดจ้ะ
จ้า
นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เลยนะ อยากลดเท่าไหร่บอกมาเลย
โอ้โห ดูจากตรงนี้เลยกระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะ
อืม
เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู ทำไมข้างในหอมจัง
ไม่รู้น้ำหอมมั้ง
น้ำหอมเหรอ
อืม
ข้างข้างในนี้นะคะถ้าเป็นตัวต่ำๆก็จะเป็นวิทยุไม่ใช่หน้าจอนะคะ
ครับผม
เกียร์นะคะ Duramax ห้า speed เด้อนะคะ
จ้า
พวงมาลัยไม่มี multifunction แต่ว่ากระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าเลขไมล์อยู่ที่
ครับ
เก้าหมื่น กิโลครับผม
ไม้เก้าหมื่น
จ้ะ
โอเคครับนะปีสิบสามใช่ไหม
ปีสิบสาม
อ่ะนะครับดูตะเข็บประตู body ครับก็รถเดิม
อาจจะใช้งานน้อยอะไรเงี้ย
รถสวยนะฮะ
เออ
กระจกไฟฟ้าทั้งระบบเลยนะฮะน็อต
ไฟฟ้าทั้งระบบ
นี่น็อตครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ เดิมๆโรงงาน
เดิมๆจากโรงงานไม่มีทำอะไรมา
สิบสามแต่ว่าแคบเปิดได้นี่ขึ้นลงสบายเด้อแคบเปิดได้เลยนะครับเห็นไหมโอ้โหนี่อันนี้รถเดิมนะ
แค่เปิดได้
ถ้ารถแต่ง
รถเดิม
รถแต่งอยู่ประมาณมือหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาเลยเนี่ย
<laughs> มาอย่างนี้เลยนะครับนี่
เน้นมาจอดเฉยๆเนี่ยดูทรงละ
กัน กันชงกันชนก็ไม่มีครับนะมาจากชลบุรี
สงสัยไม่มีคนขับเลยเอามาขาย
ไลเนอร์ถามว่าสภาพสิบสามนะประมาณ
ถือว่าไลเนอร์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดีมากเลย
นะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับของ
ตามการใช้งาน
ตรงศูนย์นะตรงรุ่นนะ
ของเชฟโรเลตของแท้เลย
อ่าโคโลโดเลยตรงรุ่นเลยนะครับ
แต่อันนี้เขาไม่ใส่กันชนมา
นี่ ดีเซล สองจุดห้า ครับเดิมๆนะครับอยู่ทุกอย่างครับมาดูฝั่งนี้โอ้ทำไมมันเกะกะจังต้นไม้ <laughs> เอาเอาตากล้องมา
ตะเข็บประตูนะคะอาร์คเดิมจากโรงงานรับประกันเลยไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน เหลืออย่างเดียวแหละ
อะไร
ไฟอ่ะที่มันมันที่มันไม่สวยอ่ะ
ไฟ มันเป็นรถเข้าใหม่นะครับส่วนใหญ่ที่เรารีวิวทุกคันเนี่ย
อ่า
รถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลย
สภาพก็
คือมาเห็นยัง
ตามที่เห็นนั่นแหละ
กันนะครับนะก็คือเราไม่ได้เอารถที่มันแบบตีลังกงตีลังกามานะครับมาแบบนั้นก็แบบนั้นครับ นี่ฮะโอ้
อ่ะ นี่หัวใจสำคัญของรถคันนี้ต้องมาดูที่ห้องเครื่องเป็นยังไง
โห มา ห้องเครื่องนะครับแผ่นกันความร้อนครับใหม่กริบเลยนะครับ แปดหมื่น โลนะครับผมนะเม็ดอาร์คโรงงานเดิมสวยๆนะครับ
เดิมๆ
เครื่องเดิมโรงงาน ท่อมันเปลี่ยนด้วยนะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ
ไม่ได้เปลี่ยน สติกเกอร์มอกอยู่คมชัดเจน
ครับ
ตะเข็บประตูมีทั้งหมดสี่จุดก็อยู่ครบทั้งทั้งสี่จุดเลยนะคะดูน็อตน็อตน็อตเนิร์ดนี่ไม่เคยแกะมาเลยนะ
จะ
อ่าฝาเดิมๆนะคะ
นี่ครับฝากระโปรงครับเป็นอาร์คชัดเจนครับนะ
ชัดเจน
ก็คือรถสวยครับ body สวย
พาเบิงสิได้หูว่า
เออ
มันผ่านการใช้งานมาแบบใด
สีน้ำตาลครับงามๆครับหล่อๆคันนี้นะครับถ้าใครที่เห็นคลิปนี้นะครับสนใจก็ติดต่อหาพวกเราได้เลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ หาได้เลย
นะครับโทรหา add ไลน์ก็ได้อะไรก็ได้หมดนะช่องทางมีหลายทางมาก
อ่ะ
นะครับก็ติดต่อทางไหนก็ทางนั้นได้หมดเลย
จนเบื่อขี้หน้าแล้วอ่ะเออ
จนเบื่อแล้วครับนะแต่ก็จะเพิ่งเบื่อครับเราจะอยู่จนจนกว่าไม่มีเน็ตครับ
จ้ะ เราจะอยู่กว่าเอให้นานกว่าคนบางคน
<laughs> ทำไม
อยู่ตั้งแปดปี
เจ็ดปีเจ็ดเจ็ดปี
ใครอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
คนแถวนี้แหละ
พูดไปเรื่อยๆ
<laughs> อ้าวน้องนัทกับเชฟโรเลตมานี่
สองจุดห้า แอล ที ตัวท็อปปีสิบสาม
จ้ะกับราคาขายเท่าไหร่วันนี้
สามแสนห้าพันบาทจ้า
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาทเด้อ
แล้วก็สิบสองตอนแรกปีนี้นะไปผ่อนเท่าไหร่ครับ
สามพันเจ็ดร้อย
ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นานสิบสองเดือนจากธนาคารแล้วก็ เอส ซี ซี ให้อีกสิบสองเดือน
โอ้โหช่วยกันเนาะแล้วก็
ช่วยกัน
ปีหกหกนะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
หกพันสองร้อย บาทจ้า
หกพันสองร้อย บาทนะครับก็ไปแพงนะ
จ้ะ
หกพัน เงินเดือน หมื่นสอง หมื่นสาม ออกได้เลยคันนี้ นะ
แพงอะไรอ่ะได้รถกระบะขนาดนี้ถ้าเป็นรถเก๋งแพงกว่านี้อีก
เออ จ้ะนะครับแล้วก็มาหาเรานะพร้อมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพัน บาทเด้อ
แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะครับรับสิทธิพิเศษไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้ค่าโอนให้
ฟรี ฟรี
ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้
ฟรีจ้าให้ฟรี ก็ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรี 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 ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรีจ้า ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลยู Smart
หนึ่งปีเต็ม
อ่ะจองวันนี้นะฮะรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก
สิบสองเดือน
โอ้โหนะฮะแล้วก็เราช่วยผ่อนอีก
สิบสองเดือน
ช่วยกันนะครับผมนะบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน บาทนะครับ
จากเจ็ดปีไปผ่อนผ่อนถูกลงอยู่หนึ่งปีแล้วก็หลังจากนั้นหกปีนะค่อยไปผ่อนราคาเต็ม
เออ จ้ะ อ่ะโอเคครับฝาก เอฟ ซี น้องนะจ๊ะ
ฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะสนใจอยากจะซื้อจะจองนะคะคันนี้ทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรหาเราได้เลย
ครับ
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็
อืม
เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกำลังจ้องอยู่จ้องอยู่
จองอะไร
รถรถรถเข้าใหม่อะไรเงี้ยเออก็ฝาก
เออ เปิดเจอครับไม่ต้องคิดมากจองเลยครับ
เปิดเจอเลย ฝากกดติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะตื่นเช้ามาคือเห็นข้อความ เอส ซี ซี เด้งขึ้นเลยอะไรเงี้ย
เอาเลยครับจัดเลยครับ
จัดเลยนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับพวกเราบ่อยๆนะกับทีมงานของเรานะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะสุ่มแจกเสื้อ เอส ซี Fanpage ไปให้อีกหนึ่งตัวที่บ้านเลยจ้า
โอ้โห นะครับแจ๋วๆเลยนะอยากได้รีบจับจองครับ
รีบจอง
มัวแต่นั่งมองครับไม่ได้เป็นเจ้าของเด้อ
ไม่ได้เป็นเจ้าของแน่นอน
เออ
เออ
<laughs> มาโอเคเชฟผ่อนสามพันบาท
แก้ว
เออ